ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับต้อนรับสู่รายการMaMonTanนะก็อยู่กับผมMaMonTanนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อเปิดกล่อง Dota ทู นะครับ ก็ กล่อง กล่องเนี้ยครับ วันนี้ผมจะมาเปิดห้ากล่องนะครับ <laughs> โอเค กล่องแรก เอาก่อน เอ้ย เดี๋ยว ผมอยากได้ไอตัวแรกผมอยากได้ พี เอ นะครับ จากนั้นก็ Earthshaker อยากได้ทุกตัวครับ <laughs> ก็เลยซื้อมาห้ากล่อง เปิดเลยแล้วกัน จุ้ย จุ๊บ อ้าวมีเริ่มอีก จึ๊บ ก็ เอาละครับหมุนไปแล้ว พี เอ อย่าเพิ่งไป พี เอ อย่าเพิ่งไป โอ้ยอย่าอย่าโอ้ย ยังได้ เปิดชิ้นอื่น ตึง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 โอ้โหค่อนข้างสวยงาม ตึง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 แจ่มแมวโอ้โหอยากได้มานานแล้วเซตนี้ ตึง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 โอ้โห ลูบิกไม่น่าไปนะ ลูบิกอย่าไปเลย โอ้ยสวยงาม โอเคนะครับ ก็ <laughs> ได้หมดแล้ว โอเคก็ผ่านนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ ครับก็นี่ก็คือคลิปแถมนะครับว่าถ้าลองใส่กับเซตเมื่อกี้ดูจะเป็นยังไง นี่อันแรกโอ้โหสวยงาม โอ้โหแม่ง จับแมว เดี๋ยว ใส่นี้ไปสิ ใส่นี้ไปด้วยโอ้โหสวยอ่ะ เอ้า อะไรวะกดไม่ได้ โอ้โห สีชมพูนะครับ แล้วก็ขาวเช็ดแค่ออกมาเป็นดอกไม้ก็ดีเหมือนกัน เอาละไปจริงๆละบาย